But don't you worry.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ford By บังเบสนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าผมพาคุณลูกค้าที่รับชมช่อง Ford By บังเบสนะครับ มารับเจอมารับชมกับอีกหนึ่งรุ่นพิเศษเลยครับ ที่นานๆจะมีเข้ามานะครับ และเรียนกันแบบนี้เลยครับว่ารุ่นนี้ตัวนี้โปรโมชั่นหนักหน่วงเหลือเกินครับคุณลูกค้ากับเจ้าตัวนี้เลยครับ Ranger DBL Sport หก MT หก MT เกียร์ธรรมดาถูกต้องแล้วครับคุณลูกค้า แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ เหมือนเช่นเคยยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Ford by บังเบสของผมไว้ด้วยนะครับ มาครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพามาเดินดูครับว่าสเปคเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ย DBL Sport หก MT นะครับให้อะไรมาบ้างนะครับ พร้อมกับสเปคที่มาจากโรงงานและแคมเปญพิเศษเลยครับสำหรับเจ้ารุ่น DBL Sport หก MT นะครับเรียนแบบนี้ครับว่า ตอนนี้เหลืออยู่ สอง สีนะครับ สีบรอนซ์เงินและสีขาวที่ทาง Ford ไซดาบี้เจริญนครและช่อง Ford by บังเบสของผมนะครับ จัดโปรโมชั่นเรียนแบบนี้ครับ ส่วนลดเป็นแสนใครไม่รับฟังพลาดเลยนะครับ ขอบอกเลยไปครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน
Okay, let's go.
มาครับคุณลูกค้ามารับฟังราคาค่าตัวนะครับของเจ้า DBL Sport หก MT คันนี้กันนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นค่าตัวที่มาจากโรงงานเลยครับสำหรับเจ้ารุ่น DBL Sport หก MT คันนี้ อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับว่าตอนนี้ที่ซาดาบี้เจริญนครเรานะครับ และช่อง Ford by บังเบสนะครับของผมเองนะครับผมเหลืออยู่ สอง สี สอง คันสุดท้ายนะครับ รับฟังโปรโมชั่นดีๆเลยนะครับสำหรับเจ้า DBL Sport หก MT นะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินและสีขาวนะครับที่เรามีนะครับ โปรโมชั่นพิเศษเลยครับ ส่วนลดที่สำหรับท่านที่คุณลูกค้าที่ต้องการตัดสดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หรือ ฟรีดาวน์นะครับผม หรือฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะครับผมเรียนแบบนี้เลยครับ จัดให้กันแบบจุกๆเลยนะครับคุณลูกค้าหรือต้องการชุดแต่งแบบจัดเต็มสามารถบอกได้เลยครับ เดี๋ยวผมเสกสรรให้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยครับอ่าสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ DBL Sport หก MT นะครับมากับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับกำลังแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ธรรมดาอัดแบบ หก สปีดนะครับผม หก MT อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับและรุ่นสปอร์ตเองเนี่ยความพิเศษของเขาก็คือช่วงล่างที่ได้ขึ้นมาก็จะเป็นช่วงล่างแบบโช้ค monotube นะครับโช้ค monotube ก็คือโช้คแบบแก๊สและน้ำมันผสมกันนะครับซึ่งจะให้การซับแรงที่ดีเยี่ยมยิ่งกว่าโช้คที่เป็นโช้คแบบน้ำมันธรรมดานะครับในรุ่นที่ต่ำลงมานะครับ ก่อนตัวสปอร์ตนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวสปอร์ตขึ้นไปนะครับของ Ranger เราก็จะเป็นโช้คที่เป็นแบบ monotube ขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้าเป็นไงครับกับแคมเปญนะครับแล้วก็สเปค ที่มาจากโรงงานนะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับ ฟรีดาวน์นะครับคุณลูกค้าหรือฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะครับหรือส่วนลดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ชอบแบบไหนแจ้งผมได้เลยครับ Ford By บังเบสยินดีให้บริการและเดี๋ยวจัดให้ถูกใจคุณลูกค้าเลยมาครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูครับความพิเศษของสีที่เป็นสีบรอนซ์เงินจากโรงงานนะครับเรียนแบบนี้ครับเราเหลืออยู่สองสีนะที่จัดโปรอยู่ตอนนี้นะครับมีสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะครับมาครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูสเปคที่มาจากโรงงานกันว่าเป็นอย่างไรไปรับชมครับ โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่นสปอร์ตนะครับคุณลูกค้าจะเห็นว่าด้านหน้านะครับจะมาพร้อมความเด่นชัดก็คือตัวโลโก้คำว่า FORD นะครับที่อยู่ในด้านหน้านะครับตัวนี้จะยังไม่มีกล้องหน้ามาให้นะครับแล้วก็ตัว เรดาร์ก็จะยังไม่มีมาให้นะครับอ่าตัวนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเทากาไฟนะครับบวกมากับตัว H กันชนด้านหน้านะครับผมที่ถัดลงมาจากตัวกระจังหน้าจะเป็นสีเทาออกกาไฟเช่นกันนะครับในส่วนอกสเกิร์ตล่างนะครับจะมาในสีที่เป็นบอลเทานะครับพร้อมห่วงลากจูงทั้งสองจุดนะครับคุณลูกค้า ถัดมานะครับด้านหน้าอีกเห็นไหมครับไฟ เอกลักษณ์ของทาง Next Gen Ranger รูปแบบ C-Clamp นะครับไฟ Daytime นะครับตัวนี้โคมเป็นแบบ Multi Reflector นะครับหรือว่าโคมเอ่อ แอล อี ดี นะครับแต่เป็นการเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่าตัวนี้เป็นการเปิดปิดอัตโนมัตินะครับต่อให้เป็นโคมที่ไม่ใช่โคม Matrix แอล อี ดี เองรุ่นนี้ให้มาค่อนข้างพรีเมียมและคุ้มเลยครับคุณลูกค้าและนี่ครับไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับปรับ เปิดปิดตามการหักเลี้ยวนะครับของพวงมาลัยคุณลูกค้าเลี้ยวมาทางซ้ายนะครับหลอดไฟตัดหมอกก็จะติดมาให้นะครับอันนี้คือความชาญฉลาดและความพิเศษของรุ่นสปอร์ตนะครับ หก เอ ที หรือ หก เอ็ม ที ที่ผมนำเสนอเลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวไปรับชมด้านข้างกันต่อครับ โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านข้างนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้ล้อที่มาจากโรงงานนะครับจะเป็นล้ออลลอยนะครับผมขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเป็นสีดำนะครับขีดมาด้วยสีเงินนะครับผมรัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับขนาดยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับเป็นมาตรฐานที่มาจากโรงงานเลยนะครับอ่าพร้อมกับนี่ครับปีกนกนะครับที่ทางฟอร์ดเราให้มาจากโรงงานค่อนข้างใหญ่เป็นปีกนกอิสระแยก บนล่างนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับตัวล่างตัวบนแยกกันนะครับเป็นปีกนกอิสระนะปีกนกปรับองศาค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่แหละครับคือข้อดีของทั้งฟอร์ดเรานะครับผมว่าบอดี้ใหญ่แต่ช่วงล่างเองก็ใหญ่ตามไปด้วยครับนี่คือความพิเศษนะครับที่ทางฟอร์ดเราให้มาเลยบวกมากันนี่ครับคิ้วซุ้มล้อขนาดโดยประมาณสามนิ้วนะครับผมที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับและนี่สกู๊ปด้านข้างคำว่าเทอร์โบนะครับบ่งบอกเป็นตัวซิงเกิลเทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าอ่าในตัวนี้นะครับกระจกหูช้างด้านข้างนะครับคุณลูกค้าจะเป็นสีเทากาไฟ นะครับตัดกับสีรถพร้อมมาด้วยไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับและตัวกระจกบานกระจกตัวนี้นะครับเป็นการปรับแบบไฟฟ้ากระจกเองก็พับแบบไฟฟ้านะครับอันนี้คือความพิเศษของรุ่นสปอร์ตเลยอ่ามือจับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้ไม่มีรูกุญแจนะครับเป็นแบบ smart keyless นะครับเพียงแต่คุณลูกค้ามือสอดปุ๊บกุญแจอยู่ในระยะ สามารถเปิดได้แตะปุ่มปุ๊บกุญแจอยู่ในระยะล็อกได้ครับอันนี้คือความพิเศษที่ให้มาในรุ่นสปอร์ตเลยครับคุณลูกค้าบันไดด้านล่างเห็นไหมครับว่ามาเป็นชิ้นดำแบบ พี วี ซี นะครับผิวด้านบนเป็นผิวหยาบกันลื่นด้วยนะครับรับน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลแน่นอนนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าคิ้วซุ้มล้อเหมือนกันขนาดยางเหมือนกันเท่ากันกับล้อหน้านะครับพร้อมมาด้วยตัวแหนบบรรทุกนะครับนี่ สี่แผ่นนะครับทั้งหมดให้ กำลังให้น้ำหนักการบรรทุกที่ประมาณตันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับที่เคลมมาจากโรงงานและนี่ครับความพิเศษก็คือโช้คที่เป็นโช้คแบบ monotube นะครับที่ติดตั้งในตัวตั้งแต่สปอร์ตขึ้นไปอ่าโอเคครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อครับว่าเป็นอย่างไร โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติเองนะครับสิ่งที่ <coughs> ไฟท้ายที่สปอร์ตให้มาจากโรงงานนะครับจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเบรกจะเป็นดวงแบบเม็ด แอล อี ดี นะครับเต็มเส้นแต่ตัวไฟ ผ่าหมากไฟถอยหลังยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้าอ่าถัดมาครับตัวไฟเบรกดวงที่สามที่มือเปิดฝากระบะก็มีมาให้นะครับคุณลูกค้าและนี่ครับโลโก้คำว่า Ford ด้านหลังที่ติดอยู่ที่ท้ายกระบะพร้อมมาด้วยกับกล้องถอยมองหลังเห็นไหมครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานซึ่งตัวนี้ก็จะไปแสดงผล ที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ภายในห้องโดยสารนะครับและ ตัวหนังสือนะครับคำว่าสปอร์ตที่มีมาให้เลยนะครับแล้วก็ตัวบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะเองนะครับที่ให้มาก็จะเป็นชิ้นดำนะครับผิวบนเป็น พี วี ซี นะครับถัดลงมาก็จะเป็นสีเทากาไฟตัดกับตัวสีรถนะครับในทุกรุ่นที่ทางสปอร์ตให้มาบวกมากับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานอ่าแต่นี่ครับเอกลักษณ์ของทาง Next Gen Ranger เราก็คือช่วงล่างเลยครับ คุณลูกค้าลองสังเกตดีๆเลยนะครับว่า โช้คของทาง Next Gen Ranger เนี่ยจะอยู่ ออกมาสุดชัสซีเลยนะครับอันนี้คือความพิเศษเลยนะครับ ช่วยในเรื่องการ balance ตัวรถนะครับ เสริมสมรรถนะในการขับขี่เป็นอย่างดีเลยครับคุณลูกค้ามาครับเดี๋ยวผมพาไปดู ก่อนจะไปดูด้านในดูฝาท้ายนิดนึงครับฝาท้ายก็ให้มาแบบตัว Easy Lift นะครับเป็นตัวผ่อนแรงนะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้าเวลาเราจะปิดฝาท้ายนี่ครับ สองนิ้ว สบายๆเลยครับ หายห่วงครับสำหรับรุ่นสปอร์ต Easy Lift ฝาท้ายเบาสบายเบายิ่งกว่าปุยนุ่น <laughs> ใช้คำนี้เลยครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในห้องโดยสารกันไป โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านท้ายก่อนเลยนะครับแถวที่สองตอนสองนะครับตอนนั่งนะครับผมจะเห็นว่านะครับเบาะที่ให้มาภายในจะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับและเป็นวัสดุเป็นหนังนะครับคุณลูกค้าอ่าอันนี้คือความพิเศษของรุ่นสปอร์ตเลยนะครับที่ให้เบาะหนังมาจากโรงงานในส่วนของบุหลังคาด้านบนจะเป็นโทนสี เทาอ่อนนะครับคุณลูกค้าอ่าตอนนี้ครับความพิเศษของรุ่นสปอร์ตที่ให้มาก็คือนี่เลยเห็นไหมครับ จะมีแอร์แถวตอนสองนะครับพร้อมมากับนี่ครับช่องเสียบไฟ ยู เอส บี นะครับที่ให้มาขนาด สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงเลยอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันต่อสำหรับภายใน อ่ะโอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงนะครับจะเห็นว่าคอนโซลนะครับที่ให้มาค่อนข้างมีความพรีเมียมเรียบหรูเป็นอย่างดีเลยนะครับเห็นไหมครับกิวช่องแอร์ต่างๆสีคอนโซลนะครับเป็นสี beige ออนสีดำนะครับแต่ความดำของตัวนี้นะครับจะคล้ายๆ Kevlar นะครับผมที่มาจากโรงงานบวกกับสีเทา ออกเป็นเทา เทาแลมโบครับคุณลูกค้าค่อนข้างสวยเลยครับตัวจริงนี่สวยจริงๆครับคุณลูกค้าอยากให้ลองมาสัมผัสเลยครับแต่นี่ครับผมหน้าจอกลางนะครับที่เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับคุณลูกค้าให้มาขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมและเบาะคนนั่งขับและคนผู้โดยสารนะครับปรับแบบ หกทิศทางนะครับสำหรับผู้โดยสารปรับสี่นะครับคนขับปรับหกนะครับอันนี้คือสเปคที่ให้มาจากโรงงานเลยครับผมอ่าแล้วก็มีถัดลงมานะครับด้านล่างนิดนึงนะครับก็จะมี wireless charge ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับเห็นไหมครับและนี่ครับความพิเศษของตัว Next Gen ทุกรุ่นนะครับ อุณหภูมิของแอร์นะครับจะสามารถแยกซ้ายและขวาอย่างอิสระนะครับคุณลูกค้าแต่ตัวพัดลมเองจะเป็นการปรับแบบจุดเดียวนะครับแต่อุณหภูมิเนี่ยเราสามารถแยกฝั่งซ้ายออกจากฝั่งขวาได้นะครับคุณลูกค้าและนี่ครับพวงมาลัยนะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตค่อนข้างมีความ พรีเมียมสวยงามเลยนะครับคุณลูกค้าเอ้นี่นี่นี่ครับผมลืมพระเอกของงานเลยตัวนี้เลยเห็นไหมครับ รุ่นนี้เป็นสปอร์ต หก เอ็ม ที เห็นไหมครับตัวนี้เป็น rare item เลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการความเร้าใจความสนุกในการขับขี่พลาดไม่ได้กับเกียร์ธรรมดาเลยครับคุณลูกค้าและหน้าจอเห็นไหมครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะครับผม อ่า เห็นไหมครับคุณลูกค้าหน้าจอแสดงผลหน้าปัดนะครับให้มากับขนาด แปด นิ้วเลยนะครับคุณลูกค้าหน้าจอแสดงผลหน้าปัดตัวในนะครับถัดมาก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับแล้วก็ตัวปุ่มปรับ traction control ต่างๆนะครับจะอยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัสของคุณลูกค้าเลยและก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งทุกคลิปครับพวงมาลัยของ Ford เราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับหรือพวงมาลัย e-Pass นะครับซึ่งข้อดีของพวงมาลัย e-Pass คือเวลาคุณลูกค้าขี่ความเร็วต่ำหรือจอดอยู่กับที่เนี่ยมันจะมีความเบามากครับคุณลูกค้าจะสามารถหมุนภายหมุนโดยใช้ประมาณสองนิ้วได้เลยครับเบาแรงมากแต่ถ้าเวลาคุณลูกค้าขับขี่ไปเนี่ย มันจะหนักจะหน่วงขึ้นให้ครับสร้างความกระชับและความมั่นใจในการขับขี่นะครับอันนี้คือข้อดีของพวงมาลัย e-Pass เลยครับคุณลูกค้าโอเคครับสำหรับภายในของเจ้า DBL Sport หก เอ็ม ที ก็โดยประมาณนี้ครับและนี่ครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวลืมครับเดี๋ยวลืม นี่ครับเห็นไหมครับเบาะนะครับของเจ้าสปอร์ตเอง นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับคุณลูกค้า เบาะหนังนะครับทรงคล้ายๆ bucket seat หน่อยๆนะครับและบวกมาให้กับนี่ครับคำว่าสปอร์ตที่ให้มานะครับเป็นปั๊มจมลงไปในหนังนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของรุ่นสปอร์ตเลยโอเคครับคุณลูกค้า สำหรับเจ้าสปอร์ต หก เอ็ม ที อย่างที่เรียนแจ้งครับสองคันสุดท้ายครับสีบรอนซ์เงินนะครับและสีขาวนะครับที่ส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทหรือฟรีดาวน์นะครับหรือฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะครับหรือจะเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บอกมาเลยครับแต่ผมจัดให้นะครับสองคันเท่านั้นนะครับพลาดแล้วพลาดเลยหมดแล้วหมดเลยเรียนกันแบบนี้เลยครับคุณลูกค้า เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาเดินดูนะครับสเปคเดิมๆของเจ้า DBL Sport หก เอ็ม ที คันนี้นะครับที่มาจากโรงงานแล้วก็โปรโมชั่นนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวอย่างที่ผมแจ้งไปเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีครับกับ ส่วนลดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับหรือฟรีดาวน์นะครับหรือฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะครับคุณลูกค้าหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอาเอากันเข้าไปครับจะเอาแบบไหนบอกเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้มันได้หมดเลยครับคุณลูกค้านาทีทองครับและเรียนแบบนี้ครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ DBL Sport หก เอ็ม ที นะครับที่เราจัดโปรโมชั่นแบบนี้นะครับเหลืออยู่สองคันสุดท้ายนะครับคุณลูกค้ากับสีบรอนซ์เงินนะครับและสีขาวนะครับท่านใดที่สนใจในความสนุกเร้าใจของเกียร์ manual นะครับเรียนเชิญเลยไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งสำหรับสองสีสุดท้ายที่จัดโปรโมชั่นนะครับที่ช่อง Ford by บังเบสนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายของ Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับโอเคครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้าตัวพิเศษนะครับและโปรโมชั่นพิเศษ DBL Sport หก เอ็ม ที ไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันว่าผมมี Next Gen Ranger หรือ Everest รุ่นไหนนะครับของทาง Ford เรามานำเสนอแล้วก็แคมเปญดีๆพิเศษพิเศษแบบไหนมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าที่รับชมช่อง Ford by บังเบสของผมได้รับทราบอีกสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ